สามกิโล
เมื่อวานขาย เมื่อวานขายท่านเบิดเลยมือนี้เอาไม่อีกล่ะ
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
โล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 ครึ่งเนาะ
โล ห้าสิบบาทขายไปเลยตอนนี้
โอ้ยมาขี้
โอ้ย
ฉะนั้นมือว่านมือนี่ น้องพอสาธิต มือนี่มันบ่หลายขึ้นมือว่าน
ปลาบนพูดปลาตับทิม
ขาย
ขาย เอาผมมีตาสั่งจับ
ขายตัวไหน
เอาไป เอาไปขายนะ พอซะ
พูดปลาตับทิม
ขายไปเลยตัวนี้ห้าสิบบาท
เราถามกันว่าขายแล้ววะ
ห้าสิบบาท
ฮะ
ขายบ่
โอ้ยหกสิบสา
โอ้ย
มัน
ปลาหยังปลาทับทิมบ่
แล้วแต่
เออ
โอ้นึงอ่ะนะหก
แมน
ได้พอดี
ถุงมาใส่เลยลูกพี่หกสิบ
ถุงถุง
หก หกสิบคนวะ โอ้ย แหเอาขึ้นแล้ววะ โอ้ย
ปลานิ่น
พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่แหเจ้า
นี่สองโต้สำคัญกับปลา
บ่แม่นวานใส่แหเจ้าของบ่น้อนี่ โอ้ย เผลอแป๊บเดียว
เจ้าสา
พุ่นวานที่แหเจ้าของพุ่น แหอยู่ข้างหลังพุ่น พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พอเด็กกำไรทาน้ำ
เซ็งแล้ววะ เผลอแป๊บเดียว วันได้แห่เจ้าของ
มันลอยเนาะกับเต้าหนึ่งไงกำไรกว่าตี
วันนี้จับเฮเอ็นมาสิจับไปให้ เผลอแป๊บเดียววานไว้หนนี้ เผลอว่าได้ยันแต่บ่ได้วาน แหของกันอาญา พ่อแห่ได้ขึ้นก่อนพอแล้วพอแล้ว กองไว้นี่ก่อน มันยุงมันยุงมันยุง มันยุงมาแห่มันปิ่น พ่อใหญ่ เอามามาที่นี่ นี่เอาจอมา จอมาจอมา
นี่นี่นี่ ทำไม